สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มา ตอบคำถามนะครับ เราเคยสอนการ เลือกปิดการแจ้งเตือนไลน์เฉพาะคนนะครับ อ่าก็มีคนถามว่าถ้าปิดตลอดผมปิดตลอดนี่น่าจะปิดเสียงทั้งหมดนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด อ่านะครับปิดทุกคนปิดที่กลุ่มเลยปิดตลอดนะครับอ่าทำยังไงนะครับมาอันนี้ก็มาที่ตัว app line เรานะครับ กดที่เครื่องหมายเฟืองด้านขวานะครับหนึ่งครั้ง อ่า ครับเราก็เลื่อนมาที่ตรงคำว่าการตั้งค่าพื้นฐานตรงการแจ้งเตือนนะครับ อ่านะครับในมี มุมอ่ามุมขวานะครับที่ตัวเครื่องหมายถูกเนี่ยให้เราติ๊กติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับอ่า เรียบร้อยแล้วครับ แค่นั้นนะครับ ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนไลน์แล้ว ง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าเราจะกลับมาอยากให้มันมีการแจ้งเตือน เราก็กดตรงนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมาย อีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองส่งเข้าเครื่องตัวเองนะครับ อ่านะครับก็มีแล้วนะคราวนี้ผมติ๊กอีกทีนึงติ๊กออก ถ้าผมส่งนะครับ ก็จะไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้น อ่าเห็นไหมครับอืมผมส่งไปแล้วนะครับ อันนี้ อ่าคราวนี้ผมจะติ๊กเปิดมาอีกทีนึงอ่าผมส่งอีกทีนึง ปึ๊ด เห็นไหมครับก็ขึ้นมา แค่นี้ครับง่ายๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ลาแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ